สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่พลังงาน random วันนี้มาในหัวข้อ topic ที่ อาจจะแฝงไปด้วยพลังงาน dark dark หน่อยนะคะ เล่นกับเรื่องราวความรู้สึกกันหน่อยนะคะ พลังงานที่เป็นของชาวธาตุไฟกับหัวข้อที่ว่าฉันหมดรักเธอแล้ว อย่าคิดจะกลับมาเลย อย่าแม้ที่จะต้องส่องกันเลย นั่นหมายความว่าบางทีคุณไม่ได้ต้องการเขา แต่ใจของคุณอาจจะไม่ได้แข็งแรงพอ ไม่ได้แข็งแรงพอที่จะปฏิเสธนะคะ ดังนั้นคุณก็เลือกที่จะปิดกั้นหรือว่าอย่าพยายาม แสดงว่าจะต้องมีราศีที่คุณไม่ต้องการให้เขากลับมาถูกต้องไหมคะ เมื่อมีราศีใดที่คุณไม่ต้องการให้เขากลับมา แล้วถ้าแรนดอมนี้ดันบอกว่าราศีนี้จะกลับมาคุณจะทำอย่างไร แล้วกลับมาด้วยวิธีอะไร นี่แหละค่ะ คือหัวข้อในวันนี้ ถ้าใจไม่เข้มแข็งก็ต้องปิดกั้นให้หนักแน่น แต่ถ้าใจเข้มแข็งแล้ว แม้ว่าเขาจะส่งสัญญาณอะไร คุณก็จะไม่มีความหวั่นไหวอยู่แล้ว แต่เรามาดูกันว่าใช่ราศีที่เป็นจุดอ่อนของเราหรือเปล่านะคะ ยินดีต้อนรับค่ะ เข้าสู่พลังงานกับชาวธาตุไฟ ชาวธาตุไฟประกอบไปด้วยราศีเมษ ราศีสิงห์ แล้วก็ราศีธนูนะคะ ลัคนาเมษ ลัคนาสิงห์ ลัคนาธนูฟังแรนดอมนี้ไปพร้อมๆกัน แรนดอมนี้เป็นพลังงานของความ ไม่แน่นอนในหัวใจ หรือว่าความแน่นอนก็ได้ แต่ว่าบอกเอาไว้เลย เราจะไม่มีเลขปาฏิหาริย์ แต่เราจะเป็นการดูดวงให้กับคุณโดยตรง นะคะ คนที่ดูแรนดอมนี้ คลิปนี้คือคุณก่อน แล้วค่อยตามด้วยราศีของเขา ขอดูฐานดวงชะตาของคุณก่อนนะคะ ต่อไปนี้จะเป็นไพ่เล่าเรื่องเกี่ยวกับตัวคุณนะ หวังว่าจะไม่ใช่ราศีที่เป็นจุดอ่อนของคุณ เพราะคุณคงไม่ไหวถ้าเขาจะพูดอะไรแล้วมันเป็นจุดสะเทือนใจเราจนเราต้องใจอ่อนก็ได้ หรือว่าเราจะยิ่งดิ่งหรือเปล่า เดี๋ยวเรามาว่ากัน ยินดีต้อนรับค่ะ เข้าสู่โลกแห่งความเชื่อ โลกแห่งความมหัศจรรย์ของอาจารย์วาสนา Amazing Tarot ค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ กดติดตามกันไว้ด้วย เดี๋ยวเราจะมีเรื่องราวพลังงานที่เกี่ยวกับตัวเลข เสียงกระซิบในร่างกาย เสียงกระซิบในวิญญาณ เสียงกระซิบของคุณคืออะไรกันแน่ เดี๋ยวเราจะได้มาไขดวงด้วยไพ่ Oracle กัน แล้วก็เราจะนำหินรูนเนาะ หรืออักขระ เขาเรียกว่าอักขระหรืออักษรรูนเข้ามาช่วยในการพยากรณ์ โอ้โห ยิ่งเร้นลับเข้าไปใหญ่นะคะ มากดติดตามกันด้วยนะ อันนี้ไพ่สีใบนี้นะคะ จะเป็นดวงชะตาของคุณก่อนนะ จะเป็นดวงของคุณก่อน ขอเปิดดวงของคุณหน่อยนะคะ พลังงานของคุณเป็นพลังงานที่ตอนนี้เหมือนอยู่กับตัวเองได้ ใช้ชีวิตคนเดียวได้ ทำอะไรคนเดียวได้ และโฟกัสที่เรื่องของการหาเงินเป็นหลักนะคะ แล้วก็พยายามอยู่กับ คนที่มีพลังงานบวกเช่นคนที่รักคุณด้วยน้ำใสใจจริงนะคะแต่ก่อนคุณอาจจะไปอยู่กับแฟนแล้วแฟนมีปฏิกิริยาที่ทำให้คุณไม่มีความสุขนะคะ ตอนนี้เหมือนคุณอยากจะอยู่กับ คนที่คุณไว้ใจที่สุดนะคะถ้าคุณสนิทกับเพื่อนคุณก็คือแต่ก่อนคุณอาจจะไปอยู่กับแฟนแต่ว่าณตอนนี้คุณได้กลับมาสู่ครอบครัวอ้อมอกของครอบครัวอ้อมอกของเพื่อน คนที่มีพลังงานความปรารถนาดีกับคุณตลอดเวลาคนที่เห็นคุณเจ็บปวดเห็นคุณทุกข์ใจเขาพร้อมที่จะโอบอุ้มแล้วก็กอดคุณ คุณตอนนี้คุณกลับมาสู่พลังงานนี้เรียบร้อยแล้วนะคะไปต่อที่ไพ่ดวงของคุณใบที่3ค่ะคุณอยู่ในช่วงของการปรับวิถีชีวิตปรับความรู้สึกปรับมุมมองเลิกคิดถึงเลิกทุกข์ทรมานใจคุณเข้าสู่โหมดของการ balance ตัวเองให้อยู่ในเส้นของความสุขโดยที่คุณมองว่าชีวิตมันก็คือชีวิตมันก็ต้องเจอเรื่องแบบนี้แหละแต่เราจะทำยังไงให้ มันจบให้เร็วที่สุดแล้วเรากลับมารักตัวเอง คุณอยู่ในสภาพแวดล้อมที่โอเคในระดับหนึ่งและพร้อมที่จะปรับตัวเองให้เข้าสู่ชีวิตจริงอะค่ะตัวตนของคุณในเวลานี้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น จากนี้ไปคุณจะมุ่งมั่นมองที่อนาคตนะคะเปลี่ยนตัวเอง เขาเรียกว่าลุยทำนู่นทำนี่ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขและปนเปื้อตัวเองดูแลตัวเองนะคะนี่คือพลังงานของคุณดูแลคนที่คุณรักและดูแลคนที่รักคุณซึ่งจะไม่มีวันทำร้ายคุณก็จะเป็นพลังงานนี้มากกว่านะคะนี่คือพื้นฐานดวงของคุณ4ใบนี้มีใบเสียไหมไม่มีมีใบแย่ไหมไม่มีมีใบของการเป็นตัวของตัวเองและกำลังปรับตัวเองอย่างมากๆเพื่ออยู่ในจุดที่มีความสุขที่สุดนะคะนั่นหมายถึงคุณปรารถนาในรักไหมไพ่ความรักไม่ขึ้นแสดงว่าคุณไม่ได้ปรารถนาในรักนะ แต่ว่า มันเหมือนฟ้าแกล้งหรือเปล่าหรือว่าโชคชะตาจะทดสอบเราราศีดังต่อไปนี้ค่ะจะมีเกณฑ์เข้ามาพัวพันกับคุณอีกครั้งซึ่งเป็นอดีตที่คุณไม่อยากให้เขากลับมาหรือเปล่าเดี๋ยวเรามาว่ากันนะคะ บรรทัดที่2จะเป็นไพ่เล่าเรื่องนะคะจะเป็นเรื่องราวความรู้สึกของคุณเนาะซึ่งมันอาจจะตรงหรือไม่ตรงเลยก็ได้นะคะใช้วิจารณญาณนะคะเป็นความเชื่อ ไม่สามารถตรงได้กับทุกคนเพราะเป็นการอ่านดวงรวมนะคะบางคนตรงมากนะคะบางคนบางช่วงบางตอนและบางคนอาจจะไม่ได้สัมผัสแต่ทุกคนที่เข้ามาดูแรนดอมนี้อาจจะมาเป็นกำลังใจผู้ทำนายก็ขอบคุณมากๆก่อนอื่นนะคะอย่านำคำพยากรณ์เป็นตัวชี้วัดดวงนะคะเพราะนี่คือภาพรวมเท่านั้นนะ สนใจทักถามดูดวงส่วนตัวนะคะหรือเรียนไพ่ยิปซีหรือว่าดูกระเป๋ามงคลตัวเลขมงคลได้ที่ ID Line อยู่หน้าปกช่องอาจารย์วาสนา Amazing Tarot นี้นะคะหรือว่าคำอธิบายใต้คลิปนี้ก็จะมีแรนดอมไว้นะขอบคุณผู้ที่ เอ็นดูด้วยการ กดปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณที่เป็นรูปหัวใจตัว S ด้วยนะคะเพราะว่าปุ่มนั้นทำให้ผู้ทำนายได้เห็นคุณ แล้วก็ได้เข้าไปขอบคุณนะขอบคุณมากๆค่ะ มาเรามาว่ากัน เมื่อฉันนะคะ เมื่อฉันหมดรักเธอแล้วตัวนี้พลังงานของคุณเหมือนหมดรักจริงๆนะแต่ว่ามันมีไพ่ตำแหน่งเนี่ยคือกำลังปรับ เมื่อมันปรับแสดงว่ายังไม่หมดจดแต่มันกำลังมันดีขึ้นแล้วแหละแต่ยังไม่ได้หมดจดจากใจจริงๆอดีตยังคงอยู่ในความทรงจำเพียงแต่ว่ามันไม่ทำให้คุณเจ็บปวดนะคะและ ตอนนี้คุณอาจจะเข้าไปสู่โหมดของการรักน้องหมาน้องแมวอะไรของคุณไปกิจกรรมของคุณไปหรือการท่องเที่ยวการเดินทางไปนะคะ เมื่อคุณหมดรักเขาแล้ว คุณก็แอบตั้งปฏิภาณไว้ในใจเนาะตั้งธงว่าก็อย่างนั้นก็อย่ากลับมาเลยแล้วกันนะคะอย่าแม้แต่จะส่องแต่เขากำลังส่องและเขากำลังจะกลับมาค่ะ ราศีที่คุณปรารถนาไม่อยากให้เขากลับและเขากำลังจะดื้อรั้นแล้วก็ดิ้นรนจะกลับมาหาคุณนะคะ เขาไม่สนอะไรเลยนะ คือคนที่เกิดในเกณฑ์ราศี เมถุนราศีตุลแล้วก็ราศีกุมเป็นพลังงานที่ถาโถมที่กำลังจะเข้ามา แล้วก็มีพลังงานของคนที่อยู่ในเกณฑ์ราศีเมษราศีสิงห์ราศีธนูราศีเกณฑ์เดียวกับดวงของคุณนั่นเองนั่นหมายถึงว่า6ราศีนี้ใช่เกณฑ์สัมพันธ์สมพงษ์กับคนรักเก่าของคุณหรือเปล่าคะนั่นคือพลังงานที่เขากำลังตั้งใจจะกลับมาซึ่งคุณไม่ได้อยากให้กลับเพราะเขาเต็มไปด้วยพลังงานของการถาโถมเป็นไปด้วยพลังงานของคำพูดที่บาดจิตบาดใจเราคือการกระทำของเขาทำเราเจ็บปวดก่อนไปค่ะคำพูดของเขาทำให้เราสิ้นใยรักอย่างสิ้นเชิงและเจ็บปวดคือสิ่งที่เขาทำเป็นความผิดของเขาโดยทั้งหมด นะคะ ทีนี้ แล้วถ้าคุณรู้ราศีแล้วนะบางคนอาจจะจำราศีไม่ได้แต่จำนักษัตรได้เดี๋ยวผู้ทำนายจะรื้อนักษัตรให้ดูนะคะแล้วคุณลองนึกซิใช่เขาหรือเปล่าเนาะนักษัตรที่เป็นพลังงานนะคะคือคนที่อยู่ในตำแหน่งนะคะปีขานปีเถาะนะคะแล้วก็อยู่ในตำแหน่งปีมะเสงมะเมีย วอกมะโรงนะนี่คือนักษัตรนะที่จะกลับมานะคะ ตรงอย่างที่คุณรู้สึกว่าเขากำลังส่องไหมแล้วเราไม่อยากคือบางทีคุณอาจยังมีจุดอ่อนและอ่อนไหวอยู่เนาะแต่มันดีขึ้นแล้วนะอ่ะนี่คือนักษัตรนะคะตรงแค่ราศีก็ได้ตรงแค่นักษัตรก็ดีแต่ถ้าตรงราศีแล้วนักษัตรอยู่ในพลังงานคนคนเดียวกันมันมีความ มันก็แปลกนะมันก็มหัศจรรย์ใจ ไปดูค่ะเดี๋ยวไปเจาะตัวเลขเอาให้มันกระชับพื้นที่หรือขยี้ดวงกันเข้าไปอีกนะคะว่า ใช่หรือเปล่า มันจะ ถ้าตัวเลขยังใช่อีกแหมมันคงปฏิเสธอะไรไม่ได้หรือเปล่าเนาะ ตัวเลขของเขาคุณจะรู้ดีเลยเนอะถ้าพูดถึงตัวเลขนี้นึกถึงเขาได้ทันทีเลยนะคะ และตัวเลขเหล่านี้อาจจะเป็นวันสำคัญของคุณวันมารักวันมาเลิกจำนวนปีจำนวนวันที่รักเลิกก็ได้นะ มีพลังงานตัวเลข5ค่ะ มีพลังงานตัวเลข8มีพลังงานตัวเลข6 5 8 6ค่ะ เขาอาจจะเป็นคนเกิดวันที่5เกิดวันที่8เกิดวันที่6หรือเป็นวันที่เขารักคุณเป็นวันที่เขาเดินออกจากคุณหรือเป็นจำนวนวันจำนวนเดือนจำนวนปีจะมีเลข5เลข8แล้วก็เลข6เขาอาจจะเป็นความเกี่ยวพันนะคะกับความสัมพันธ์เกี่ยวกับคำว่าวันพฤหัส มีความผูกมีอาจจะเป็นวันเกิดก็ได้นะคะหรือวันพบรักกันก็ได้นะคะหรือวันสารภาพรักหรือวันเลิกนะมีวันพฤหัส นะคะมีวันพุธกลางวันพุธกลางคืนแล้วก็มีวันศุกร์นะคะถ้าเป็นเดือนนะคะจะเป็นเกณฑ์เดือน พฤษภา มิถุนา สิงหา ห้าปุ๊บปุ๊บปุ๊บสิงหานี่คือพลังงานของเขานะคะและไอ้เลขเหล่านี้อาจจะเป็นทะเบียนรถที่เราเคยอยู่ด้วยกันเลขที่บ้านที่เราเคยอยู่ด้วยกันเลขห้องนะคะวันเวลานะคะอายุของเขาตอนคบกับเราคู่พศของเขามีตัวเลขอยู่ในปรากฏในพศไหมเลขที่บ้านก็แล้ว อย่างใดอย่างหนึ่งหรือเปล่านะคะเบอร์มือถือนะคะหรือแม้กระทั่งอาจจะเป็นบัตรประชาชนอะไรแบบนี้เป็นตัวเลขที่คุณกับเขาจะรู้จักกันดีนะคะอาจจะเป็นเรื่องของคุณสองคนเลย ทำไมเขาถึงอยากจะกลับมาจริงๆแล้วอ่ะเขาไม่ได้เปลี่ยนนิสัยตัวเองนะคะเขายังคงมีนิสัยเหมือนเดิมแล้วคุณก็มีเซนส์ที่ดีด้วยคุณรู้ด้วยว่าเขาอ่ะเหมือนคุณรู้ว่า ตอนนี้เขาจะต้องทำอะไรสนุกยังไงเสียใจยังไงทุกอะไรหรือมีปัญหาอะไรคือเซนส์ของคุณมันจะบอกแล้วมันก็มักจะถูกต้องนะคะแล้วคุณก็รู้สึกได้ว่าเหมือนเขาอะเข้ามาวนเวียนในรัศมีที่คุณรู้สึกได้ว่าเขากำลังจะกลับเข้ามานะ ถ้าเขาจะกลับเข้ามาเขาจะมาผ่านในระบบออนไลน์ก่อนค่ะส่งสัญญาณมาส่องมาแอบดูมากดหัวใจมาคือจะเป็นการส่งสัญญาณหรือว่าทำอะไรให้คุณได้สังเกตเห็นและหลังจากนั้น เมื่อคุณสังเกตเห็นและคุณมีปฏิสัมพันธ์เขาจะเป็นฝ่ายพายเรือมาหาคุณเลยล่ะค่ะนั่นหมายถึงเขาจะเดินทางมาทักมาด้วยตัวเองส่งเสียงมาตอนแรกอาจจะแค่กดนู่นนี่นั่นส่งสติกเกอร์นู่นนี่นั่นแต่เมื่อคุณมีปฏิสัมพันธ์ทันทีเขาจะมาทั้งตัวมาทั้งเสียงมาทั้งรูปรสกลิ่นเสียงมาทั้งตัวเป็นๆเลยมาให้คุณเห็นเลยในพลังงานของความเป็นเขาอาจจะมาหาคุณที่ทำงาน มาหาคุณที่บ้านหรือโทรคุยกับคุณเลยหรือวิดีโอคอลหาคุณเลยดังนั้นมันอยู่ที่คุณว่าคุณต้องการหรือไม่ต้องการ และต่อให้เขามีคำพูดที่จี้จุดอ่อนของคุณทำให้คุณระทวยระทมต้องยอมกลับไปซบหัวไหล่เขาอะนะ คุณแข็งแรงแค่ไหนถ้าไม่แข็งแรงไม่จำเป็นต้องไปพูดเพราะฐานของคุณตอนนี้มันเป็นฐานของราชินีไม้เป็นราชินีถ้วยแล้วคุณได้ไพ่ Temperance คุณอยู่ในตำแหน่งของฐานดวงที่ดีแล้วแต่เขาเนี่ยเป็นพลังงานของความ ใจร้อนคำพูดการพุ่งตรงการทำอะไรอย่างเอาแต่ใจตัวเองยังคงเกิดขึ้นกับตัวเขา เขาไม่ได้เปลี่ยนแต่คุณเปลี่ยนแล้วนะคะ ทีนี้แล้วถามว่าเขามาด้วยพลังงานโสดไหมถ้าโสดคงไม่มีไพ่ตำแหน่งนี้เกิดขึ้นแสดงว่าตัวเขาเนี่ยอาจจะคบกับทางนั้นกำลังล่อแร่กำลังมีปัญหาหรือไปไม่รอดหรือกำลังอยากกลับมาหาคุณหรือต้องการเคลียร์อะไรกับคุณก็ตามแต่บอกได้เลยว่ามันไม่น่าจะนำพาถ้าคุณทักกับเขาอ่ะมันไม่น่าจะ เกิดเหตุการณ์ของความโรแมนติกได้หรอกหรือจะเป็นเรื่องราวดีๆหรือจะกลับมาหัวเราะเป็นไปไม่ได้พลังงานของคุณมันมี9ดาบมันคือฝันร้ายเลยแหละ มันคือฝันร้ายของคุณเลยทีเดียวอยู่ดีๆไม่ชอบไปทักไปตอบเขาอะแล้วตัวเองจิตใจไม่เข้มแข็งอะ เล่นกับไฟไฟก็เผาตัวละสิ เล่นกับหมาหมาเลียปากอะสิเพราะฉะนั้นต้องตัดสินใจให้ดีถ้าเขาไม่คู่ควรกับเราก็ไม่ต้องให้เขามายืนข้างเรานะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นการให้อภัยก็ดีการมีความรักก็ดีผู้ทำนายไม่สามารถตัดสินดวงของคุณได้นี่ไม่เป็นภาพรวมใช้วิจารณญาณไม่ใช่ดวงคุณนะ แต่ถ้ามันไปตรงนำไปปรับแล้วเป็นแค่แง่คิดก็พอนะคะอย่าเอาเป็นตัวชี้วัดนะลองตัดสินใจดูถ้ารักให้อภัยมันก็ดีแต่ถ้ารู้ว่าเจ็บรู้ว่าควรหยุดมันก็ต้องอยู่ที่คุณนั่นเองนะคะ สิ่งที่เขาจะพูดและสื่อสารออกมาที่ทำให้คุณใจอ่อนก็คือเราผ่านอะไรกันมาเยอะนะคะ เราผ่านอะไรกันมาเยอะเราเจออะไรก็มากเราสร้างอะไรมาก็เยอะ เรามีเวลาอยู่ด้วยกันไม่เสียดายเวลาหรอมันจะเป็นอารมณ์ประมาณให้ทบทวนว่าเราอะทั้งคู่เนี่ย มันผ่านกันมาแค่ไหนแล้วมันจะเป็นลักษณะแบบนี้ไม่ใช่มาเพื่อทวงบุญคุณนะคะแต่มาเพื่อบอกว่าเรามาไกลกันมากแล้วทะเลาะกันจบกันแล้วเรามาคุยกันใหม่ได้ไหมอะไรแบบนี้นะคะให้ทบทวนเรื่องของเวลาที่เราเคยอยู่ด้วยกันนะ เขา จะบอกคุณว่าตอนนี้เขาอยากจะกลับมาดูแลคุณนั่นแหละนะคะสุภาพขึ้นพูดดีขึ้นปรับตัวเองมากขึ้นแล้วเขาก็รู้จักบาปบุญคุณโทษละอายแก่ใจที่ทำอะไรกับคุณไปแล้วเขาก็รู้แล้วว่าคุณเป็นคนที่ดีที่สุดหรืออะไรก็คือสุดแสนที่จะพร่ำพรรณนาในสิ่งที่เขารู้สึกและสัมผัสและอยากกลับมาค่ะ ก็ลองใช้ เซนส์ใช้วิจารณญาณในการตัดสินใจว่าเราควรที่จะให้อภัยหรือว่าควรที่จะพออะไรเงี้ยนะคะก็แล้วแต่คุณนะเป็นกำลังใจให้ทีนี้ถามต่อนะคะ ความรุงรังที่ติดตัวเข้ามาคืออุปสรรคนั่นเองมันจะมีอะไรรุงรังเรื้อรังที่จะทำให้เราจะต้องปวดหัวหรือว่าทุกข์หรือเปล่าขอสัก3ใบก็พอนะ มี The Sun มี Devil นะมี The Sun มี Devil บางทีลูกก็อาจจะเป็นโซ่ทองคล้องใจให้คุณต้องกลับมาก็ได้นะบางทีเขาอาจจะบอกว่าเขาคิดถึงลูกเขารักลูกนะหรือว่าถ้าให้พูดง่ายๆก็คือ เขาอาจจะ ไม่พร้อมมีลูกกับคนใหม่หรือ มันเหมือนกับว่า สิ่งที่เป็นอุปสรรคเนี่ยมันไม่ค่อยเด่นชัดเนาะ เขาอาจจะมีข้ออ้างถ้าคุณมีครอบครัวมีลูกเขาอาจจะมีใช้เหตุผลนี้ว่าเขาอยากกลับมาเพราะความคิดถึงลูกแล้วก็ผูกพันในตัวคุณนะคะอยากแล้วก็ขาดคุณไม่ได้ด้วยในความเป็นขาดตัวไม่ได้แต่เขามีไพ่ปีศาจเกิดขึ้นใน9ถ้วย ถ้าคิดจะเริ่มต้นกับเขาความรุงรังปัญหาที่จะตามมาคือเขาเลิกเจ้าชู้หรือเปล่า เขาเลิกกุ้มกิ่มเลิก friendly หรือเปล่าถ้าเลิกติดเหล้ายาปลาปิ้งคนกินเหล้ากินได้นะ แต่กินจนคุยกับโถส้วมคุยกับเสาไฟฟ้าเดิน3ก้าวถอย7ก้าวอะไรแบบนี้คือกินต้องสุดสุดหลุดนอนหลับอยู่ตรงนั้นหรือว่าพูดไม่รู้เรื่องหรือต้องหามกลับ คือเขาแล้วเขาอาจจะเป็นคนที่ติดสังสรรค์ถ้าตรงนี้เขาละเลิกไม่ได้นี่คือปัญหารุงรังที่จะเกิดขึ้นกับคุณในอนาคตค่ะ ก็อาจจะเป็นนิสัยส่วนตัวของเขานะคะไม่น่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะแต่น่าจะเป็นนิสัยส่วนตัวที่ยังอาจจะ ไม่นิ่งพอนะเพราะว่าตำแหน่งของ ความ กิเลสมัวเมารักโลภโกรธหลง friendly เจ้าชู้มันเต็มไปหมดเลยก็ไม่รู้ว่าเขาอาจจะเป็นคนกินเหล้าเก่งหรือเป็นคนเจ้าชู้เก่งหรือเป็นคนปากหวานแล้วก็แล้วแต่ว่าแต่ละคู่จะเป็นยังไงนี่คือปัญหาที่คุณจะต้องตั้งใจแล้วก็คุยกับเขาถ้าคุณต้องการเปิดโอกาสให้เขาเข้ามานะแล้วก็ลองปรับกันให้มากๆนะคะความรักจากนี้จะเป็นอย่างไรนะเอาความรักถ้าคุณไม่เลือกเขาจากนี้ไปคุณจะเป็นอย่างไรนะถ้าคุณตกลงไม่ให้อภัยนะ ใบเดียวนะคะ คุณจะแกร่งขึ้น แล้วคุณก็จะบอกกับเขาไปตรงๆว่าคุณไม่ต้องการคือคุณแกร่งเลยนะคะแต่ถ้าคุณให้อภัยใบเดียว คุณก็จะต้องอาจจะต้อง มีเรื่องให้คุณเจ็บช้ำน้ำใจเยียวยาแผลใจของคุณได้เรื่อยๆหรือ แผลเก่าหายและแผลใหม่เกิดขึ้นต้องดูแลหัวใจโดยตลอดก็อาจจะมีเรื่องรักสามเศร้าหรือรักซ้อนเกิดขึ้นได้ในอนาคตเนาะอ่ะทีนี้ก็อยู่ที่คุณแล้วค่ะว่าคุณต้องการพลังงานไหนนะคะเพราะอะไรโชคชะตาจึงนำพาให้คุณมาเจอแรนดอมนี้นะคะขอหนึ่งใบฟันธงค่ะเพราะอะไร The World ค่ะ มันบางสิ่งบางอย่างที่เป็นวัฏจักรที่เกี่ยวกับคุณมันกำลังจะเกิดขึ้นและสิ่งเหล่านี้กำลังจะวนเวียนเกิดขึ้นนะคะ The World ค่ะคุณรู้ดีที่สุดว่าคุณควรจะพอแค่นี้หรือไปต่อคุณรู้ดีที่สุดไม่มีใครทำร้ายคุณได้ค่ะนอกจากคุณจะเลือกเส้นทางในแต่ละเส้นทางแบบไหนแต่ผู้ทำนายไม่ได้สามารถช่วยตัดสินอะไรได้นะคะได้แต่บอกว่าเป็นกำลังใจให้นะคะอยากระบายเรื่องราวอยากแชร์ความรู้สึกพิมพ์ใต้โพสต์นี้ไว้ได้นะเดี๋ยวผู้ทำนายเข้าไปอ่านไปฟัง อย่างน้อยคุณได้ระบายผู้ทำนายได้ให้กำลังใจก็ถือว่าเป็นเรื่องราวที่ดีเพราะว่าแรนดอมนี้เป็นแรนดอมหนักๆหน่อยนะคะใครที่อยากติดตามอาจารย์กดติดตามได้เลยแล้วเดี๋ยวเราจะมีเรื่องราวการใช้อักขระรูนเข้ามาด้วยและรวมถึงนะคะใครที่ใจแลกใจกับผู้ทำนายด้วยการแชร์เป็นวิทยาทานแชร์เป็นค่าครูแชร์เป็นผู้ให้แชร์ได้เลยผู้แชร์ทุกๆท่านผู้ทำนายขอบคุณมากๆปรารถนาให้ผู้แชร์ทุกท่านได้รับความเอ็นดูจากรอบทิศรอบทางเหมือนการที่คุณได้เป็นผู้ให้ใจแลกใจกับผู้ทำนายหรืออาจารย์นะคะขอบคุณสำหรับการติดตามค่ะอาจารย์วาสนา Amazing Tarot ค่ะสวัสดีค่ะ